Zombie Apocalypse.
โอเคครับก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมชาวไทยทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผม CHEETAH CUP นะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม Minecraft นะครับเวอร์ชัน เดี๋ยวแป๊บเดียวขอเปิดแป๊บนะครับ หนึ่งจุดสิบหกจุดห้า Optifine นะครับ โอเคก็จะมาชีวิตรอด วันใหม่กันนะครับโอเคผมขอตัดไม้เลยดีกว่าเพราะผมเสียเวลามากๆพอแล้ว โอเค ผมตัดมาได้แล้วเดี๋ยวผมคิดว่าผมจะ คราฟตกคราฟเลยโอเค อืมสุดยอด อืมว่าแต่หินนี่ไงหิน นะครับโอเคผมแป๊บเดียวนะครับ โอเคผมจะครับ pickaxe ก่อนเลย นี่เอาเจ้าตัวนี้ไปด้วย โอเคผมจะลงข้างล่างกัน โอเค นี่ไงหิน สุดยอดโอเคขุดเลยดีกว่า โอเคเสร็จแล้วนะครับ เออขอขุดซับบล็อกนึงดีกว่านี่ไงบล็อกหินเลย โอเค ถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยด้วยนะครับ หรือว่าถ้าเสียงบล็อกก็ขออภัยด้วยนะครับโอเค พูดไม่ค่อยถูกเลยผม โอเค ที่ขุดหิน นะครับ นี่ไง เดี๋ยวนี่ไงนะครับ ตั้งเลย ขอตัดไม้ก่อนดีกว่า โอเค ผมคิดว่า หนึ่งสองสามสี่ไหม นี่ไง ครับ ไอ้นี่ สติ๊ก แล้วก็ขวานนะครับ ดาบ มันจะครับทุกอันเลยเอา อืม นี่แหละ ครบทุกเซต บอกให้จัดก่อนจัดก่อน โอเค ผมจัดเสร็จแล้ว สวัสดีน้องหมา โอเค มีไม้ขาดอยู่อันนึงหรือ อืม โอเค ผมไม่น่าจะคราฟอะไรแล้ว คราฟฐานหินสักอัน ไปสามอันเลยดีกว่า โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ โอเค ได้สิบหกแท่ง สุดยอด โอเค ไปดีกว่า นี่นะครับ โอเค อี พี นี้จะเร็วๆหน่อยนะครับ ก็ต้องขอไปด้วย นี่นี่นี่ตัดไม้เลย เอ้ย สวัสดีน้องวัว ฉันก็ฆ่าแกนะไม่สีนวล โอเค เก็บผมสามารถฆ่ามันได้ มาเลยเจ้าน้องวัว นี่ อ่า นี่ เอ้าแกอยู่ทำไม อ่า ฉันจะฆ่าแก นี่ไงนะครับ พอตัดไม้เลย อันนี้เอาไว้สร้างบ้าน อี พี สอง อี พี สาม นะครับ ก็ไม่รู้จะได้สร้างกัน โอเค ผมตัดมาเยอะพอสมควรเลยแหละ ผมขอไม้สีขาวสักนิดนึงนะครับ โอเค ผมจะสร้างบ้านแบบปกคลิปเลยนะครับ แบบบ้านในภูเขา เป็นบ้านชั่วคราวนะครับ ไม่ใช่บ้านแบบ อยู่นานๆเลย ถ้าจำเบาหรือว่าไม่เสียรบกวนขออภัยด้วยนะครับ โอเค ฆ่าวัวสักนิดนะครับ นี่ เดี๋ยวผมสร้างตรงนี้เลยแล้วกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาที่สร้างก่อน อืม สร้างตรงไหนดีนะ หาที่ทำเลสร้างบ้านดีนี่หน่อย โอเค สร้างแต่ตรงนี้ก็แล้วกัน สร้างแบบ ชั่วคราว อืม เฮ้ย อย่าบอกนะว่ามันคือเสียง เจ้านั่นน่ะ สมัครกันเลยนะครับ โอเค ประมาณนี้เลย ครับประตูนะครับ เออผม สร้างไม่ค่อยเก่ง ไม่เก่งเลยแหละไม่ค่อยไม่ได้ไม่ค่อย โอเค กูตานี้ โอเค นี่คือ อ้อยนี่ โอเคอ้อยเก็บอ้อย ผมไม่เจอแกะเลยทำยังไงดีอ่ะผมรีบไปหาแกะก่อน อืมต้องรีบไปหาแกะท่านผู้ชม โอเคผมบอกให้กว่าจะได้คลิปนี้โคตรนานเลยตัดต่อ render อะไรกว่าจะเสร็จ นานนะครับ ก็ฝากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย อยู่ที่สูงๆเราจะได้เห็น เอ่อ แกะเจ้าแกะอยู่ไหนนะ โอเคฆ่าวัวก่อนดีกว่าเผื่อเวลาผมจะได้ลงถ้ำ เอ้ยผมรู้สึกว่าเมาส์มันกระตุก เอ้ยรีบเข้าบ้านดีกว่ารีบเข้าบ้านรีบเข้าบ้านมันจะกลางคืนแล้ว มันจะกลางคืนแล้วทุกคน รีบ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 ผมต้องใส่แก๊ปพี่ตูนนะครับ โอเค นี่ได้มาแล้ว โอเค ขอเผาเนื้อวัวก่อนเลยดีกว่า อืม โอเค ผมระวังนี่ผมขุดมันดีไหมนะ ไม่ขุดดีกว่า บรรยากาศร้อน ทำอะไรดี อู้หินนี้สวยดี เออผมจะขุดหินนี้ก็แล้วกันเอาไว้สร้างบ้าน โอ้เป็นหินที่แบบผมไม่ค่อยรู้จัก เล่นมาปีแล้วเป็นปี โอเคขุดสักเท่านี้ก็แล้วกัน ผมคราฟเลย เอาไว้สร้างบ้านอีพีหน้า โอเค ผมตัดดีไหมวะ โอเคผมก็จะขอตัดไปตอนที่มันตอนเช้าเลยละกัน
Two thousand years later.
โอเคตอนนี้ก็ เอ่อใกล้เช้าแล้วแหละ นะครับ โอเค ตอนนี้ก็แบบใกล้จะเช้าแล้วนะครับ โอเคสุดยอดอืมนี่ผม ปิ้งเนื้อด้วยนะ ขุดย้ายเข้าของ อาจจะไม่ได้อยู่ที่นี่แล้ว แต่ก็ไม่เป็นไร ค่อยสร้าง part หน้า สร้างที่อ่ะ โอเค น้องผมมาเปิดเสียงดังชิบหาย นะครับ โอเค กินเนื้อสุกๆอร่อย นี่นะครับ กินโชว์เลย อร่อย อืม อ่าอร่อย รสชาติของความอร่อย นี่ นะครับ มันจะกลับบ้าน โอ้ยตัวอะไรวะเนี่ย ไม่ ไอ้เขียว อ้าอ้าอ้า ฝนตกพอดีเลย ชิบหาย โอเค นะครับ โอเค ถือดาบเอาไว้ เดี๋ยวผมขอแคปภาพแป๊บนะครับ โอเค ก็ อืม สนุกกับ อี พี นะ อี พี เออ พูดผิดขอไปด้วยนะครับ โอเค ก็ผมพูดผิดก็ขอไปด้วยนะครับ สำหรับผมคิดว่า สำหรับ อี พี นี้ผมก็ต้องขอ ขอ เออ เออเดี๋ยวแป๊บเดียว โอเคสำหรับ อี พี นี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สำหรับใครที่ดูจนมาถึงตอนนี้ก็ฝากอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเพื่อไว้อะไรกับน้องเขียวนะครับ โอเค ก็ โอเค ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย โอเค อินโทรปิกิตจงมา